บ้านหลังใหญ่ในราคาสบายกระเป๋างบเพียง 2.7 ล้าน นอกจากบ้านหลังใหญ่แล้วยังมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ค่ะ ทุกคนคะวันนี้เราอยู่กันที่ CT075TP พื้นที่ใช้สอย 205.8 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ งบประมาณก่อสร้างเพียง 2.7 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ
บ้านสองชั้นหลังคาทรงปั้นหยา ภายนอกมีการตกแต่งด้วยหินทรายสีน้ำตาลอ่อน เข้ากับบ้านที่เป็นสี earth tone ได้ดีมากๆ
ในส่วนของประตูหน้าบ้านนะคะ เลือกใช้เป็นประตูบานเปิดคู่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ
ข้อดีของบานเปิดคู่ก็คือสามารถรับลมได้อย่างเต็มที่ เวลาที่เราต้องการขนของชิ้นใหญ่ก็สามารถทำได้แบบสบายๆเลย
เข้ามาภายในจะเป็นโซนรับแขกค่ะ มีพื้นที่กว้างไว้ตกแต่งตามใจชอบได้เลย ฝ้าตรงนี้นะคะ เราตกแต่งให้เป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามนั่นเอง โซนนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหารค่ะ มีผนังกั้นทั้งสองฝั่งไว้เล็กน้อย
ไว้สำหรับแบ่งโซนระหว่างห้องรับแขก แต่ทั้งสองห้องยังเชื่อมกันอยู่ค่ะ ส่วนห้องน้ำบ้านหลังนี้จะเหมือนกันทุกห้อง เลือกใช้กระเบื้องลายหินอ่อนโทนขาว และด้วยลายของหินอ่อนทำให้ดูเรียบง่ายสบายตา แต่ก็ไม่โล่งจนเกินไปค่ะ ชั้นแรกจะมี 2 ห้องนอน ห้องนอนแรกจะติดกับด้านหน้าไว้สำหรับแขกที่มาพัก และห้องนอนต่อมาเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็จะมีพื้นที่กว้างกว่า มีห้องน้ำในตัวไว้คอยอำนวยความสะดวกให้ด้วยค่ะ
ก่อนจะขึ้นไปชั้น 2 จะเป็นห้องครัวนะคะ
ลูกค้าก็ได้เลือกกระเบื้องเป็นลายหินอ่อน ง่ายต่อการทำความสะอาด และยังมีห้องไว้สำหรับเก็บของใช้ต่างๆ อยู่ในโซนนี้ด้วยเหมือนกัน ในส่วนของชั้น 2 เลือกใช้กระเบื้อง SPC ลายไม้ ให้ความสัมผัสที่นุ่มนวล สบายเท้า และไม่เย็นเท้าในช่วงหน้าหนาวด้วยค่ะ โดยชั้น 2 นะคะ จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอน มีขนาดห้องที่ต่างกันนิดหน่อยค่ะ แต่ในห้องนอนจะมีฟังก์ชันโซนแต่งตัวและห้องน้ำเหมือนกันทั้ง 2 ห้องเลย เพราะบ้านทุกหลังเราออกแบบให้ทุกพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุด
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับบ้านที่เน้นพื้นที่ใช้สอยงบไม่ถึง 3 ล้านบาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ มาพร้อมกับบริการแถมฟรี
วางระบบ CCTV อินเทอร์เน็ต บริการเขียนแบบ ออกแบบ และดำเนินการขออนุญาตก่อสร้าง บริการระบบกำจัดปลวก พร้อมโครงสร้างรับแรงแผ่นดินไหว รับประกันโครงสร้างนาน 5 ปี บริการหลังการเข้าอยู่ 1 ปี ท่านใดที่สนใจสร้างบ้านกับบริษัท Thanphat สามารถติดต่อเราได้ที่โทร 093-237-9009 หรือ Line ID Thanphat.Office บริษัท Thanphat